มีพลานุ่มที่อาศัยอยู่ชายป่าเขาวงกฏที่มักจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าครั้งหนึ่งนานหลา,หลายวันจึงจะกลับออกมาจากป่าสักทีหนึ่งเพราะว่ามีนิสัยไม่ชอบคนหมู่มากหรือพบปะสั่งสค์กับใครและจะชอบความสงบเงียบในปืนป่าเสียมากกว่าที่ทำแบบนั้นได้ก็เพราะว่าครอบครัวไม่มีพ่อแม่ก็เสียไปหมดแล้วมีพี่น้องอยู่สองคนก็แยกย้ายก,กันไปมีครอบครัวอยู่ต่างบ้านก็เลยไม่มีห่วงอะไรด้านหลังหรือต้องกลัวอะไรในปืนป่า เพราะว่าเป็นคนเดียวที่สืบทอดวิชาการเป็นปรานจากพ่อทั้งเรื่องการใช้อาวุธและวิชาอาคมต่างๆจะมีความชำนาญตั้งแต่ที่พ่อยังไม่ตายชาวบ้านในหลายๆหมู่บ้านในละแวกเขาวงกฎแห่งนั้นส่วนมากจะมีอาชีพเป็นพลานล่าสัตว์กันแทบทั้งสิน้น หรือแม่ก็ทิ้งลูกเมียเอาไว้เข้าไปหาทํางานในตัวเมืองเพราะไม่มีไล่นาทํากันมากนักพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นปืนป่าใหญ่นาทึบที่สมัยนั้นยังไม่นิยมตัดโค่นเอาเนื้อไม้กันจึงมีชาวบ้านที่จะล่าสัตว์เลี้ยงชีพเป็นส่วนใหญ่ทิศชงพลานุ่มจะล่องไปตามปืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาลแบบไม่มีกําหนดจุดหมายว่าจะไปส่วนใดของปืนป่าก็เลยมีโอกาสได้เหยียบย่ำเข้าไปเกือบทุกพื้นที่ ไม่ค่อยได้ล่าสัตว์ใหญ่เหมือนอย่างพลานทั่วไปเขาเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเอาออกมาให้ใครลำพังตัวคนเดียวเพียงสัตว์เล็กๆก็เลี้ยงตัวอยู่ได้แล้วพืชผักในป่าก็มีอยู่อย่างมากมายที่ชอบกินพ่อแม่ได้สอนให้กินมาตั้งแต่เด็กเวลาส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ในป่าก,ก็คือนอนเล่นพักผ่อนนั่งสมาธิไปด้วยนอกจากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเห็นมา,มากมายกับสัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างมากมายในผืนป่าแห่งนั้นที่ชอบคือความสงบเงียบสบายใจมากกว่า นานๆครั้งจะได้พบเจอกับพรานคนอื่นๆเข้าโดยบังเอิญบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้พูดจาอะไรกันมากมายนักส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้จักกันเสียด้วยซ้ำการอยู่กินนอนอยู่ในผืนป่าเสียเป็นส่วนใหญ่นั้นพรานหนุ่มอย่างทิศชงไม่เคยพบเจอกับเรื่องราวลึกลับหรือว่าอาถรรพ์ใดๆเลยแม้แต่ครั้งเดียวอาจจะเป็นเพราะว่ามีวิชาอาคมและการทำพิธีทุกครั้งอย่างถูกต้อง ที่พ่อได้พร่ำสอนเอาไว้ก็เลยไม่มีอะไรสามารถจะมาแผ่วผ่านไปได้เรื่องพลังสมาธิที่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ฝึกฝนอยู่ไม่เคยขาดนั้นก็คงจะมีอนุภาพไม่ใช่น้อยแต่ว่าไม่เคยมีความคิดที่จะใช้หรือว่าลองกับอะไรเรื่องวิชาอาคมนั้นพลานส่วนใหญ่ต้องมีกันเอาไว้เพื่อเอาตัวรอดมีพลานเท่าอยู่คนหนึ่งที่เคยพบเจอกันมาแล้วหลายครั้งไม่ได้แปลกใจอะไรกับพลานหนุ่มอย่างทิชชง แต่ทิชชงนั้นเป็นที่แปลกแตกกับพราน้เท่านั้นมากเพราะเจอกันทีไรก็จะไม่ค่อยได้เห็นพรานหนุ่มตั้งใจจะล่าสัตว์มากนักไม่นั่งก็นอนหรือแม้ก็นั่งสมาธิจึงอยากจะลองของว่าพรานหนุ่มนั้นมีอะไรมากมายจึงได้กล้าเข้ามาอยู่ในปืนป่าเพียงคนเดียวหรือที่ไม่เกรงกลัวอะไรเลยสำหรับพรานทั่วไปในวัยเดียวกันกับทิศชงไม่เคยเห็นว่ามีใครกล้าเข้ามาล่าสัตว์เพียงคนเดียวตามลําพังแบบนี้เมื่อมีโอกาสในค่ําคืนของคืนหนึ่งหลังจากที่เห็นพรานหนุ่ม ก็ได้แอบหลบเข้าไปหาที่มาเหมาะมัดหทางไว้บนต้นไม้ซึ่งไกลออกไปพอสมควรตกดึกชะง,งัด ก็ได้ทำพิธีอะไรบางอย่างขึ้นมาโดยใช้น้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่ติดตัวมาด้วยทำเป็นน้ำมนต์ขึ้นสำหรับเอาไว้คลายมนต์สะกดให้กับตัวเองหลังจากที่ทำพิธีของตนเองเสร็จสิน้นก็แขวนปืนกับกระบอกไม้ไผ่ไว้บนนั่งห้างแล้วก็ปีนลงมาด,ด้านล่างทันทีแต่พลานผู้เท่าผู้นี้กำลังกลายร่างของตนเองนั้นไปเป็นเสือเข้าใจว่าคงจะใช้วิชาเสือสมิงพลานเท่าผู้นี้คงจะมีวิชาอาคมอยู่มากจึงจะสามารถทำเช่นนี้ได้ แต่หากว่าไม่สามารถที่จะใช้น้ำมนตที่ทำไว้ล้างอาถันพอาคมของตนเองได้ก็จะกลายเป็นเสือโดยที่จะไม่สามารถกลับมาเป็นคนได้อีกพอครบสามวันก็จะกลายเป็นเสือโดยที่จําตัวเองไม่ได้อีกต่อไปที่ต้องทําถึงขนาดนี้ไม่รู้ว่าคิดจะทําอะไรกับพรานหนุ่มกันแน่ ท้าทางคงจะไม่ใช่แค่ลองวิชาน่าจะเล่นกันถึงตายเสียมากกว่าที่ชงพลานหนุ่มมักจะชอบอากาศในช่วงกลางคืนร่างกายนั่งสมาธิเพราะรู้สึกว่าเย็นสบายแล้วก็เงียบสงบดีช่วงดึกๆขณะที่ทำสมาธิอยู่ก็มีเสียงผิดปกติเดือนย่ำเหยียบใบไม้เข้ามาแล้วก็ลองเรียกดังมาแต่ไกลทำให้จำได้ว่าเป็นพราเท่าที่เคยพูดคุยกันมาก่อน ทิชชงก็ลืมตาคลายออกจากสมาธิเพ่งมองฝ่าความมืดไปทางเสียงที่ได้ยินนั้นก็เห็นว่าเป็นพลานเท่าคนนั้นจริงๆพอมาถึงพลานเท่าก็บอกว่าจะขอขึ้นมาอยู่บนนางห้างด้วยแต่ว่าทิชชงนั้นเห็นว่าห้างเล็กเกินไปที่จะนั่งได้สองคนอีกอย่างตนเองนั้นไม่ค่อยชอบให้ใครมาวุ่นวายมากนักจึงไดต้ตอบปฏิเสธไปแต่พลานเท่าก็ยังดึงดันที่จะปีนขึ้นมาให้ได้ และไม่ฟังเสียงรีบปีนขึ้นมาทันทีด้วยความคล่องแคล่วราวกับว่ามีเลี้ยวมีแรงมากเกินกว่าคนทั่วไปทิชชงไม่ได้ว่าอะไรก็เลยปล่อยให้ปีนขึ้นมาจนถึงตัวพอขึ้นมาได้ก็ทำท่ายิ้มอย่างพอใจก่อนที่เพียงคู่เดียวก็ทำท่าทางคล้ายว่าตัวเองนั้นเป็นเสือทั้งแยกเคี้ยวทั้งยกมือขึ้นทำท่าทางเหมือนกับว่าเป็นกงเล็บเตรียมจะตะปบเข้าขย้ำทิชชงแต่กลับถูกทีมไงหลังตกลงไปด้านล่างเสียงดังตูบ ทิชชงแปลกใจว่าพลานเท่าจะทําอะไรกับตนกันแน่แต่พลานเท่าตกลงไปก็รู้สึกเจ็บปวดจุกเสียบไปหมดทั้งร่างกายมองดูตัวเองกับพบว่ายังเป็นคนอยู่เช่นเดิมไม่สามารถที่จะกลายเป็นเป็นเสือสมิงเข้าทําลายทิชชงได้แต่เพียงครู่เดียวก็กลับกลายมาเป็นเสือได้อีกจึงได้คืนร่างกลับมาเป็นคนเช่นเดิมแล้วก็รีบปีนขึ้นไปอีกครั้งขณะที่ทิชชงนั้นรู้สึกตัวแล้วว่าพลานเท่าผู้นี้จะปีนขึ้นมาทําอะไรกับตนเองก็ปล่อยให้ปีนขึ้นมาอีกครั้งจนถึงตัว ลานเท่าเองก็ยังคงทำเช่นเดิมและกลายไปเป็นเสือไม่ได้อีกแล้วก็ถูกทิชชงนั้นถีบลงไปที่พื้นอีกครั้งคราวนี้ถึงกับนอนกดตัวงอแทบลุก่ขึ้นก่อนจะกลายร่างไปเป็นเสือเดินถอยห่างออกไปแล้วก็ร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหที่ถูกอาคมของคลานหนุ่มจนไม่สามารถจะกลายร่างเป็นเสือเข้าไปทำลายได้ทิชชงนั้นไม่ค่อยชอบคนที่มาวุ่นวายมากนักแถมยังคิดจะเข้ามาลองดีเข้าอีก จึงยกปืนขึ้นแล้วก็พ่อมบนบริกรรมคาถ่ายอยู่เพียงครู่เดียวก็ลั่นไกปืนทันทีพลานพูดเท่าที่อยู่ในล่างของเสือสมิงคิดว่ากระสุนคงไม่สามารถจะระคายเพืองผิวของตนเองได้ก็เลยยืนจังก้ารับคมกระสุนอยู่อย่างไม่สะตกสถานปังกระสุนพุ่งก็ต้นขาขวาทะลุออกอีกฝั่งอย่างง่ายดายเสือสมิงเท่าสะดุ้งเฮือกนาความกระสุนอีกนัดก็ระเบิดขึ้นตามมาติด,ตด กระสุนพุ่งเข้าสะโพกด้านหลังฝั่งเดียวกันทะลุออกด้านหลังเรากับว่ายิงหยวกกลวยวิชาเสือสมิงของพรานไม่สามารถจะหนังเหนียวพอจะหยุดกระสุนปืนของทิชชงได้มีเสียงที่ร้องลั่นดังออกมาด้วยความเจ็บปวดเป็นเสียงของพรานเท่านั้นเองด้วยความเจ็บปวดและตกใจสุดขีดก่อนจะรีบกระโจนหนีหายเข้าไปในความมืดด้านหน้าทิชชงไม่ได้กะว่าจะเอาถึงตายเพียงแต่จะเตือนเอาไว้ว่าอย่ามายุ่งเท่านั้น เสือสมิงเท่านั้นกระเสือกระสนกลับมาถึงใต้นางห้างของตนเองคืนล่างเป็นคนแล้วก็ไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปบนนางห้างได้แขนกับขาถูกกระสุนปืนของทิศชงนั้นบาดเจ็บอย่างหนักแม้แต่จะยืนก็ไม่สามารถที่จะทําได้เมื่อไม่สามารถใช้น้ำมนบาลางมนสะกดของตนเองได้เดี๋ยวก็แปลเปลี่ยนไปเป็นเสือเดี๋ยวก็แปลเปลี่ยนไปเป็นคนดูแบบนั้น โดยที่ทําอะไรไม่ได้อีกเลยไม่ได้กินไม่ได้รักษาอาการบาดเจ็บจนเริ่มจะหมดเลี้ยวหมดแรงลงผ่านไปสามวันก็ไม่สามารถจะกลับคืนร่างมันเป็นคนได้อีกและเริ่มจะจําตัวตนของตนเองไม่ได้มีสัตว์อะไรผ่านไปผ่านมาก็แตกินจนหมดจนได้กลายเป็นเสือไปอย่างถาวรไม่นานมากนักก็ถูกไล่ล่าจากพรานที่เข้าไปล่าสัตว์จนตายเพราะออกย่ําเดินไปทั่วผืนป่าหลังจากที่หายดีแล้วแต่ไม่ค่อยมีสัญชาตญาณการล่าอาหารมากนัก อาคมก็เสื่อมถอยลงไปจนไม่สามารถจะทนคมกระสุนปืนได้อีกแล้วก็สร้างความตกตะลึงให้กับพลานที่ยิงตายเขาไปด้วยหลังจากที่ตายร่างกับกลายมาเป็นคนเช่นเดิมแต่ว่าเป็นคนครึ่งเสือและอีกครึ่งเป็นพลานเท่าที่พลานคนที่ยิงตายนั้นเคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำ เรื่องตับพลานเท่าเป็นเสือสมิงจึงได้รู้ได้ได้เข้ามาเห็นด้วยตาของตนเองของพลานอีกหลายคนแต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องเกี่ยวกับทิชงเลยทิชงเองก็ไม่คาดคิดและตั้งใจว่าพลานเท่าจะไปพบกับจุดจบแบบนั้นเขา้าได้แต่ขออาหัวสิกรรมให้เลิอกอาฆาตแค้นแก่กันไป